โรงเรียนวัดชัยสมพร สวัสดีค่ะ
โรงเรียนวัดชัยสมพร กลุ่มโรงเรียนนาโพหนึ่ง เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก จัดการเรียนการสอน ภายใต้การบริหารงานของท่านผู้อำนวยการพัฒมนินแจะไทยสงฆ์ โรงเรียนวัดชัยสมพร ดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน เพื่อพัฒนาทักษะการอ่านคล่องเขียนคล่อง ตามขั้นตอน พี ดี ซี เอ โดยใช้ชัยสมพรโมเดล ได้ดำเนินการดังนี้ Plan วางแผน วิเคราะห์ปัญหาและความต้องการของผู้เรียน ด้านการอ่านและการเขียน กำหนดเป้าหมายการพัฒนาทักษะ โดยใช้แนวคิดของชัยสมพรโมเดล วางแผนการสอนที่สอดคล้องกับหลักการ Comprehensive Reading และ Hands-on Writing จัดทำสื่อและกิจกรรมที่เน้น Active Participation และ Interactive Learning ดูลงมือปฏิบัติ โดยใช้เทคนิค Systematic Phonics เพื่อพัฒนาทักษะการอ่าน ให้ One on One Support เพื่อช่วยเหลือผู้เรียนเป็นรายบุคคล กระตุ้นให้ผู้เรียนมีแรงจูงใจ ผ่าน Motivation and Encouragement จัดกิจกรรมที่เน้น Practice Makes Perfect เช่น การอ่านออกเสียง การเขียนสะกดคำ เป็นต้น Check ตรวจสอบและประเมินผล ใช้เกณฑ์ Outcome Based Learning เพื่อตรวจสอบความก้าวหน้า สังเกตและวิเคราะห์ความสัมพันธ์ ระหว่าง Reading Writing Connection รวบรวมข้อมูลจากการทดสอบก่อนเรียนและหลังเรียน แบบฝึกหัดและการสังเกตพฤติกรรมการเรียน Act ปรับปรุงและพัฒนา โดยปรับปรุงแผนการสอนให้เหมาะสมตามผลการประเมิน สร้างเครือข่ายการเรียนรู้ ระหว่างนักเรียน ครู และผู้ปกครอง ผ่าน Network and Collaboration พัฒนาวิธีการสอนใหม่ๆ เพื่อส่งเสริมความสามารถด้านการอ่านและการเขียนให้ยั่งยืน การใช้ชัยสมพรโมเดล ควบคู่กับวงจร พี ดี ซี เอ ช่วยให้การพัฒนาทักษะการอ่านและการเขียน มีความเป็นระบบ และสามารถปรับปรุงได้อย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ผู้เรียนประสบความสำเร็จสูงสุด ชัยสมพรโมเดล สู่ห้องเรียนเพื่อพัฒนาการอ่านคล่องเขียนคล่อง สำหรับนักเรียนตั้งแต่ชั้นอนุบาลปีที่ สาม ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ได้ดำเนินการตามองค์ประกอบสำคัญ อย่างเป็นกระบวนการคือ C. Comprehensive Reading การอ่านอย่างครอบคลุม โดยครูให้นักเรียนได้อ่านออกเสียงให้ชัดเจน และถูกต้องตามหลักภาษาไทย มีการใช้สื่อการอ่านที่หลากหลาย เช่นหนังสือ นิทาน บทความ ทั้งนี้เพื่อให้นักเรียนได้เกิดความสนใจอยากเรียนรู้ ส่งเสริมการอ่านเชิงวิเคราะห์และวิพากษ์ อันเป็นการส่งเสริมการคิดอย่างมีเหตุผลให้กับนักเรียนต่อไป H. Hand-on Writing การเขียนแบบลงมือทำจริง นักเรียนได้ฝึกเขียนตามคำบอกและเขียนสะกดคำ ครูกระตุ้นให้นักเรียนเขียนเล่าเรื่องจากประสบการณ์จริง ซึ่งจะทำให้ผู้เรียนได้ฝึกทักษะการเชื่อมโยงระหว่างการเขียนกับการคิดและจินตนาการ ใช้กิจกรรมที่ส่งเสริมการเขียนอย่างหลากหลาย เช่น แต่งประโยค แต่งเรื่องจากภาพ A. Active Participation การมีส่วนร่วมอย่างกระตือรือร้น โดยครูได้จัดกิจกรรมกลุ่ม เพื่อส่งเสริมการอ่านและการเขียน เช่นกิจกรรมนำเสนอภาษาไทย พาอ่านออกเสียง สอนสะกดคำ และควบคู่กับการเรียนรู้ความหมาย ให้นักเรียนมีส่วนร่วมในการอภิปราย และนำเสนอเนื้อหาที่อ่าน เช่น การแสดงบทบาทสมมุติคุณครูตัวน้อย สอนเพื่อนๆหน้าชั้นเรียน ครูมีหน้าที่เป็นที่ปรึกษา อธิบายเพิ่มเติม ใช้เกมและกิจกรรมสร้างสรรค์ เพื่อกระตุ้นความสนใจ ผู้เรียนมีความกระตือรือร้นแปลกใหม่ มีความรู้สึกอยากรู้ อยากเล่น อยากเรียน I. Interactive Learning การเรียนรู้แบบโต้ตอบ โดยครูใช้เทคโนโลยีและสื่อดิจิทัลช่วยสอนการอ่านและเขียน ทำให้ผู้เรียนมีความสนใจในการเรียน ส่งเสริมการอ่านและเขียนผ่านกิจกรรมออนไลน์ เช่น WordWall Playground Quizizz เป็นต้น ตลอดจนใช้แอปพลิเคชันช่วยฝึกการอ่านและเขียน S. Systematic Phonics การใช้ระบบโฟนิกอย่างเป็นระบบ โดยสอนการอ่านและออกเสียงตามหลักภาษาไทย เช่น การออกเสียงพยัญชนะลอ รอ การอ่านคำควบกล้ำให้ถูกต้องเป็นต้น ฝึกให้นักเรียนรู้จักเสียงของพยัญชนะ เสียงของคำ และการสะกดคำ ตลอดจนการผันวรรณยุกต์ที่ถูกต้องตามหลักภาษาไทย ใช้เพลงและจังหวะช่วยจดจำเสียง ซึ่งนอกจากจะช่วยการจดจำแล้วนั้น ยังทำให้นักเรียนสนุกสนานอีกด้วย O One on One Support การดูแลเป็นรายบุคคล มีแผนช่วยเหลือนักเรียนที่อ่านและเขียนไม่คล่องเป็นรายบุคคล ใช้ระบบพี่สอนน้อง เพื่อช่วยพัฒนาทักษะการอ่าน ตลอดจนสร้างแบบฝึกหัดเฉพาะสำหรับนักเรียนที่มีปัญหาด้านการอ่านและเขียน M Motivation and Encouragement แรงจูงใจและการส่งเสริม โดยให้รางวัลและคำชื่นชมเมื่อนักเรียนพัฒนาได้ดี มีการจัดกิจกรรมประกวดผลงานเกี่ยวกับการอ่านการเขียน เช่นการประกวดเขียนคำ การประกวดเขียนประโยค การประกวดแต่งเรื่องจากภาพ เนื่องในกิจกรรมเชิดชูกวีศิลป์สุนทรภู่ รู้และรักภาษาไทย ร่วมใจต่อต้านยาเสพติด มีการคัดเลือกนักเรียนที่มีผลงานดีเยี่ยม มอบเกียรติบัตรและให้รางวัลเป็นกำลังใจ นอกจากนี้ครูยังเลือกใช้เรื่องราวหรือหนังสือที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้เรียน มีการสร้างสภาพแวดล้อมการเรียนรู้ที่สนุกสนานเป็นกันเอง มีการจัดทำมุมสื่อ มุมแสดงผลงาน มุมรักการอ่าน P Practice makes perfect การฝึกฝนอย่างต่อเนื่อง โดยครูให้นักเรียนอ่านและเขียนคำทุกวันอย่างสม่ำเสมอ ใช้แบบฝึกหัดที่หลากหลายเพื่อพัฒนาทักษะการอ่านและเขียน ให้ทำโครงงานหรือกิจกรรมที่ต้องใช้การอ่านและเขียน เช่นกิจกรรมพี่สอนน้องอ่าน กิจกรรมนำเสนอภาษาไทยวันละคำ โครงการอ่านคิดวิเคราะห์และเขียนเป็นต้น O Outcome Based Learning การเรียนรู้ที่มุ่งผลลัพธ์ ครูตั้งเป้าหมายให้ชัดเจน เพื่อพัฒนาทักษะการอ่านของนักเรียน เช่นนักเรียนจะต้องอ่านได้เร็วขึ้น เขียนได้ถูกต้องขึ้น ใช้การวัดผลเพื่อประเมินพัฒนาการของนักเรียน เช่นการทดสอบเพื่อประเมินผลการอ่านในแต่ละชั้นเรียน การประเมินความสามารถด้านการอ่านของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งระดับชาติ อาร์ ที ซึ่งจากปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา นักเรียนมีค่าคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศ นอกจากนี้ยังมีการนำเสนอผลการอ่านของนักเรียน มาจัดการปรับปรุงการสอนให้เหมาะสมกับผลลัพธ์ที่ดีขึ้นต่อไป R Reading Writing Connection ความเชื่อมโยงระหว่างการอ่านและการเขียน สอนให้นักเรียนเขียนตามที่อ่านเพื่อสร้างความเข้าใจ ใช้การสรุปเนื้อหาที่อ่านมาเป็นการเขียน ส่งเสริมให้มีการอ่านและเขียนในชีวิตประจำวัน N Network and Collaboration เครือข่ายและความร่วมมือ ผู้บริหาร ครูผู้ปกครองและชุมชน ร่วมกันส่งเสริมการอ่านเขียนให้กับนักเรียน มีการจัดกิจกรรมร่วมกับห้องสมุดโรงเรียน หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ตลอดจนส่งเสริมให้เกิดชมรมรักการอ่านในโรงเรียน อันเป็นการส่งเสริมและสนับสนุนการอ่านคล่องเขียนคล่องอย่างยั่งยืน การพัฒนาทักษะการอ่านคล่องเขียนคล่อง ตามขั้นตอน พี ดี ซี เอ โดยใช้ชัยสมพรโมเดล สู่การพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียน เป็นแนวทางที่ช่วยพัฒนาทักษะการอ่านและการเขียนของนักเรียนอย่างเป็นระบบ จะเห็นได้ว่าเป็นการเน้นการฝึกฝน การมีส่วนร่วม การใช้เทคโนโลยี และการสนับสนุนแบบเฉพาะบุคคล เพื่อให้นักเรียนโรงเรียนวัดชัยสมพรของเรานั้น สามารถอ่านออกเขียนได้อย่างคล่องแคล่ว และนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างมีประสิทธิภาพ
โรงเรียนวัดชัยสมพร ขอขอบคุณ และสวัสดีค่ะ